รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถนนยานยนต์ Fifth Avenue ครับ วันนี้ผมอยู่กับรถใหม่นะครับ ซึ่งเป็นรถรุ่นล่าสุดจากค่าย เอ็ม จี ครับ นั่นคือ MG ZS ใหม่นะครับ เป็นรถรุ่นที่มีการปรับปรุงในปี สองพันยี่สิบ ตรงนี้ เดี๋ยวไปติดตามชมในช่วง On the Road กันครับว่ารถใหม่ที่ว่าคันนี้นะครับมีการปรับปรุงอะไรและสมรรถนะการทดลองขับจะเป็นเช่นไรบ้าง วันนี้เราวิ่งกันใกล้ๆครับจากกรุงเทพไปจบที่ฉะเชิงเทราครับ ช่วงต่อไปนะครับเป็นช่วงท่องโลกยานยนต์ครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงรถยนต์ไปกับเรานะครับ เต็มๆช่วงเหมือนเดิมครับ และในช่วงทางลัดทางประหยัดกับอีซูซุนะครับ ใครที่ชอบทานกุ้งห้ามพลาดครับ น้องทอมมี่พาไปร้านมันกุ้งครับ ไปดูกุ้งเผาตัวโตๆพร้อมอาหารไทยอีกหลากเมนูนะครับ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ซอยประดิษฐ์มนูธรรม ยี่สิบห้า ครับ อยู่ใจกลางกรุงหาไม่ยากนะครับ ช่วงนี้พักสักครู่ครับ เดี๋ยวกลับมารับชมช่วงต่อไปของรายการครับ
หยุดสตาร์ท เพื่อสต็อป ใช้รถเท่าที่จำเป็น
โรคไตวายที่น้องเป็นอยู่เนี่ยค่ะ เราพบว่าน้องมีภาวะหัวใจและตับล้มเหลวร่วมด้วย ดังนั้นทางเดียวที่จะรักษาได้คือต้องผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจตับและไตพร้อมกันค่ะ
มีคนเคยบอกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมักดีเสมอ แต่มีสักกี่คนที่รู้ว่าระหว่างทางกว่าที่ใครบางคนจะผ่านความทุกข์นั้นมาได้ มันยากลำบากแค่ไหน ยากที่จะเอาชนะความกลัวและความเจ็บปวด ยากที่จะลุกขึ้นสู้กับปัญหาที่ไม่รู้ว่าจะมีทางชนะมันได้ไหม กว่า ห้าสิบ ปีที่ศิริราชมูลนิธิอยู่เคียงข้างคนไทย เพื่อเอาชนะความยากและอุปสรรคต่างๆตามเส้นทางของการรักษา ด้วยพลังแห่งการให้จะแปลเปลี่ยนเป็นความสุขของผู้ป่วยด้อยโอกาสให้ได้รับการรักษาอย่างเท่าเทียม ร่วมบริจาคให้ศิริราชมูลนิธิ มูลนิธิของคนไทย
หยุดสตาร์ท เพื่อสต็อป ใช้รถเท่าที่จำเป็น
สนับสนุนโดย มาสด้า
วันนี้ผมอยู่กับ เอ็ม จี ครับ ต้องบอกว่าค่ายรถค่ายนี้เนี่ยนำเสนอ Product Line Up แต่ละปีในตลาดประเทศไทยไม่น้อยเลยครับ และที่เห็นอยู่ครับก็เป็น Product ใหม่ของเขานะครับ เป็นการปรับเปลี่ยนในรูปแบบ Minor Change ของ เอ็ม จี ZS Model สองพันยี่สิบ ครับ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับเกิดขึ้นหลายอย่างเลยนะครับ รูปลักษณ์ที่เห็นก็ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่ลุคของเขานะครับ ชุดข้างหน้าเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ โคมไฟนะครับเป็นโคม แอล อี ดี ทั้งหน้าและหลัง อันนี้เปลี่ยนปรับปรุงใหม่เลยชัดเจนเลยนะครับ กระจังหน้าก็ใหม่นะครับ ชุดกันชนหน้าก็ใหม่เหมือนกันอย่างที่เห็นครับ มิติตัวถังของ เอ็ม จี ZS ใหม่นะครับ แบบเดิมเลย แต่เขาเพิ่มความสูงนะครับ ขึ้นมาอีก ห้ามิลลิเมตร ซึ่งเป็น ผลพวงมาจากการเปลี่ยนไซส์ยางครับ ไซส์ยางเดิม สองหนึ่งห้า ห้าสิบ สิบเจ็ด เปลี่ยนมาเป็น สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า สิบเจ็ด พร้อมกับล้อแม็กลวดลายใหม่ ตัวกันชนหลังนะครับ ดีไซน์ใหม่ ด้านล่างเรียกว่าเป็น Diffuser Style แล้วกันนะครับ รถคันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาติดตั้งตัวฟีเจอร์ใหม่ที่ เรียกว่าเป็น Around View Camera แล้วกัน มีการจับภาพจากกล้องรอบๆคันนะครับ มาแสดงไว้ให้ที่จอกลางของตัวรถ ความโดดเด่นของเขานะครับ ในเรื่องของหลังคา Panoramic Sunroof ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในในคลาสแล้วก็ว่าได้ หลังคาเนี่ยกินพื้นที่ไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เป็นแบบกระจก Panoramic Sunroof ก็ยังคงสไตล์ไว้อยู่เหมือนเดิม ภายในทำออกมาหรูเลยฮะ เป็นใช้หนังนะครับ สองสีในส่วนของเบาะนั่งนะครับผม เป็นสี น้ำตาลนะครับ ขลิบด้านข้างด้วยสีดำนะครับ ก็ หรูหราขึ้นมาทีเดียวครับ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ในส่วนของคอนโซลกลางตรงนี้ครับ เดิมทีครับ แซด เอส ตัวก่อนหน้านี้นะครับ บริเวณคอนโซลกลางตรงนี้นะฮะ จะเป็นพลาสติก ทีนี้เขาตกแต่งนะครับ โดยการใช้หนังเข้าไปหุ้ม โดยการใช้เคปล่าบริเวณคอนโซลเกียร์ และตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินนะครับ บริเวณชุดเกียร์ตรงนี้ หรูหราขึ้นมามากเลยทีเดียวครับตรงนี้ เข้าสู่การเดินทางกันเลยครับ ห้าสิบสาม กิโลเมตรวันนี้ครับ ที่เราจะเดินทางกับ เอ็ม จี ZS ใหม่นะครับ ทีนี้มาลองครับ หนึ่งระบบที่ ZS ใหม่นะครับ ติดตั้งมาให้ ระบบนี้ใช้ชื่อว่า Auto Speed Limit ครับ Auto Speed Limit ของ ZS ใหม่นะครับ เริ่มทำงานตั้งแต่ความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปจนถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ระบบนี้ดียังไงครับ ในกรณีใช้งานในเมืองที่จำกัดความเร็วนะครับ สมมุติว่าความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ตามกฎหมายกำหนดไว้ในย่านนั้นๆนะฮะ ตัวนี้ set up ไว้ได้ ระบบก็จะควบคุมความเร็วไว้ให้ไม่เกิน ความเร็วที่เราตั้งไว้ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการใช้ความเร็วเมื่อไหร่นะครับ คลิก down เข้าไป เขาก็จะปลดล็อกออกมานะครับ เครื่องยนต์ของ แซด เอส เนี่ยเป็นเครื่องยนต์รุ่นเดิมนะครับ ก็ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า ให้แรงบิดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ แต่ระบบส่งกำลังครับ เปลี่ยนจาก เกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด ธรรมดานะครับ ให้เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที แบบ แปด สปีด ตรงนี้ไม่ ไม่ได้มี paddle shift มานะฮะ ที่พวงมาลัย แต่ว่าเขาไปบวกลบที่ตำแหน่งเกียร์นะครับ กลับมาถึงแล้วครับ หนึ่งร้อย กิโลโดยประมาณครับ วันนี้เป็นลองขับแบบระยะทางสั้นๆนะฮะ เครื่องยนต์ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร สิ่งที่น่าสนใจคือผมว่าช่วงล่างอ่ะดีขึ้นกว่าเดิม วิ่งดีขึ้น วิ่งดีขึ้นแบบแบบแบบชัดเจนเลยนะฮะ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย นอกจากตัว Auto Speed Limit ที่เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ความสะดวกสบายในการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่านโทรศัพท์มือถือ เอ็ม จี ก็เพิ่มเข้าไปให้ ทั้งเรื่องตัว Travel Plan นะครับ Emergency Call ก็สำคัญ รูปลักษณ์ภายในที่มีดีไซน์ใหม่ ใช้เบาะหนังสีใหม่ทำให้ดูหรูหรามากขึ้น ราคาเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท จากเดิม เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็น เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ในรุ่นท็อป แล้วก็วันนี้ถ้าคุณซื้อ เอ็ม จี ไปนะครับ คุณเสียแค่เงินดาวน์ เอ็ม จี เขาเว้นการผ่อนไปให้ สาม เดือนเลย เข้ากับช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้ครับ ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นครับ
เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ AutoWorldthailand นะครับ ก็ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในโลกยานยนต์กันนะครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับชาวไทยนะครับสำหรับภาวะโรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งตอนนี้ภาวะก็เริ่มจะซาซาลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากยอดการติดเชื้อกันเป็นหลักพันนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาหลักหน่วยและหลายวันก็ ผู้ติดเชื้อก็เป็นศูนย์นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็ทำให้ชีวิตของเราก็เริ่มที่จะเข้าสู่สังคมกันได้แล้วนะครับ มาตรการในการ เข้ามาควบคุมต่างๆ ก็เริ่มผ่อนคลายขึ้นเรื่อยๆนะครับ เช่นเดียวกับในแวดวงยานยนต์นะครับ สำหรับเรื่องราวของอุตสาหกรรมยานยนต์ก็ เริ่มจะดีขึ้นนะครับสำหรับการจัดงานแสดงรถยนต์ใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นงานบางกอก International Motor Show นะครับซึ่งก็มีการประกาศเลื่อนการจัดออกไปเป็นครั้งที่สามนะครับแล้วก็ไปจัดกันในเดือนกรกฎาคมนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับสถานที่ก็ยังคงเป็นที่เดิมนะครับ Challenger เมืองทองธานีและอีกงานหนึ่งนะครับซึ่งก็จะพูดถึงไม่ได้นะครับนั่นก็คืองาน Big Motor Sales สองพันยี่สิบ นะครับหรือมหกรรมยานยนต์เพื่อการขายแห่งชาตินะครับซึ่งตอนนี้ทางผู้จัดนะครับก็คือยานยนต์สแควร์กรุ๊ปเนี่ยก็ออกมาประกาศยืนยันแล้วนะครับว่ายังคงจัดงานในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ สิงหาคมนะครับซึ่งก็งานบิ๊กนี่ก็จัดกันที่นู่นเลยครับศูนย์แสดงสินค้าไบเทคบางนานะครับปีนี้และรถยนต์ที่เปิดตัวกันใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็เป็นการเปิดตัวกันแบบออนไลน์นะครับและรถก็ขึ้นโชว์รูมกันไปนะครับสำหรับรถยนต์คันใหม่ที่ว่านี้นะครับก็คือ Nissan Kicks ครับ ชื่อนี้ยังไม่คุ้นนะครับรวมทั้งเทคโนโลยีที่อยู่ในรถใหม่คันนี้นะครับก็เรียกว่า e-power นะครับอันนี้ก็ยังไม่คุ้นอีกเช่นกันนะครับรายละเอียดของรถยนต์คันนี้น่าสนใจเลยทีเดียว Nissan Kicks e-Power นะครับเป็นรถยนต์ Compact เอส ยู วี ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกในภูมิภาคและก็เป็นครั้งแรกของโลกที่ Nissan Kicks นั้นออกมาผลิตในประเทศไทยซึ่งเป็นการผลิตภายนอกประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันจุดเด่นของเทคโนโลยี e-power ที่อยู่ใน Nissan Kicks นั่นก็คือจะเป็นรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวเท่านั้นโดยมีเครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร สิบสอง วาล์ว สาม สูบแบบแถวเรียงนะครับหรือ ดี โอ เอส ซี Double Overhead Camshaft เนี่ยนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ที่มีกำลัง เก้าสิบห้า กิโลวัตต์แล้วก็มีแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตรซึ่งเครื่องยนต์นี้ก็จะทำหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อที่จะเข้าไปจัดเก็บในแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนขนาด หนึ่งจุดห้าเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงที่มีอยู่ สี่ โมดูลด้วยกันและส่งไฟฟ้าไปให้มอเตอร์ไฟฟ้า อี เอ็ม ห้าสิบเจ็ด ทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนรถยนต์ต่อไปโดยการขับเคลื่อนนั้นจะใช้เทคโนโลยีคันเร่งอัจฉริยะที่เรียกว่า One Pedal ซึ่งจะมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ สี่ รูปแบบด้วยกัน นั่นก็คือรูปแบบปกติหรือ normal mode แล้วก็รูปแบบ smart mode รูปแบบ eco mode และรูปแบบ อี วี mode ซึ่งการขับขี่ในแบบปกติก็จะให้อัตราเร่งความเร็วและการหยุดรถที่ดีเยี่ยม เช่นเดียวกับการขับขี่จากรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในทั่วๆไป นอกจากนี้ Nissan Kicks e-Power ใหม่นั้นยังมาพร้อม สิบสี่ เทคโนโลยีจาก Nissan Intelligent Mobility สำหรับราคาในช่วงเปิดตัวนั้นได้จัดไว้ที่รุ่นเริ่มต้นนะครับ หรือรุ่น S เนี่ยราคา แปดแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ไปที่รุ่นท็อปซึ่งเป็นรุ่น วี แอล นี่ก็อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท และสำหรับ Mazda นะครับก็ประกาศออกมาแล้วนะครับ ยอดขายของเขาจนถึงเดือนเมษายนเนี่ยมีความน่าสนใจอยู่ที่ segment ของ SUV ครับ ครั้งนี้ Mazda สามารถก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์ในตลาด SUV เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดประกาศภาพรวมของตลาดรถยนต์อเนกประสงค์หรือ SUV ในเดือนเมษายนที่ผ่านมานั้นมียอดรวมอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย คัน โดยที่ไม่รวมรถประเภท พี พี วี นั้น Mazda สามารถสร้างยอดขายได้มากที่สุดในตลาดคือ สี่ร้อยหกสิบเก้า คัน โดยแบ่งออกเป็น ซี เอ็กซ์ สามสิบ จำนวน สามร้อยสี่สิบหก คัน ซี เอ็กซ์ สาม จำนวน สามสิบเอ็ด คัน ซี เอ็กซ์ ห้า จำนวน ห้าสิบเก้า คัน และ ซี เอ็กซ์ แปด จำนวน สามสิบสาม คัน ซึ่งความสำเร็จดังกล่าวนั้นทำให้ Mazda ก้าวขึ้นครองความเป็นอันดับหนึ่งของตลาดรถยนต์อเนกประสงค์ประเภท SUV ในเดือนเมษายนที่ผ่านมา นั่นก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวในช่วงที่ยังมีไวรัสโควิดระบาดอยู่นะครับ ซึ่งทุกคนยังต้องระมัดระวังนะครับในการออกสู่สังคมนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เราก็จะติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในโลกยานยนต์มาฝากท่านผู้ชมเช่นนี้ครับ
ถึงชีวิตจะเปลี่ยนไป ก็ไม่ใช่เงื่อนไขที่จะหยุดตัวเอง เพราะประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่เคยเดินมาหาคนที่อยู่กับที่ เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
All new Mazda C X thirty. Feel the drive.
หยุดสตาร์ท เพื่อ stop ใช้รถเท่าที่จำเป็น
ถึงชีวิตจะเปลี่ยนไป ก็ไม่ใช่เงื่อนไขที่จะหยุดตัวเอง เพราะประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่เคยเดินมาหาคนที่อยู่กับที่ เติมชีวิตให้เต็มความหมาย
All new Mazda C X thirty. Feel the drive.
หยุดสตาร์ท เพื่อ stop ใช้รถเท่าที่จำเป็น
ร้านมันกุ้งย่านเลียบทางด่วนรามอินทราร้านอาหารที่เน้นกุ้ง กุ้ง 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 ตั้งแต่ชื่อร้านเรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของคนรักกุ้ง แถมยังมีบรรยากาศที่เหมาะกับการกินข้าวกับครอบครัว จะอดใจรออีกทำไม ทอมมี่พร้อมขึ้นโต๊ะที่ร้านแล้วค่ะ
จะหันไปทางไหนนะครับคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าเมนูที่อยู่ตรงนี้นะครับกุ้งเพียบจริงๆครับนอกจากกุ้งแล้วนะครับยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายที่น่าสนใจครับเรามาพูดคุยกับผู้จัดการร้านมันส์กุ้งกันดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรียกผมอเล็กแล้วกันนะครับ ผู้จัดการร้านมันกุ้งนะครับ เมนูหลักๆของเราก็คือเมนูกุ้งกุ้งที่เราจะแนะนำในวันนี้ครับ
เริ่มเลยดีกว่าครับว่าบนโต๊ะนี้มีอะไรบ้างครับ
ยินดีครับ เมนูแรกนะครับเป็นเมนูกุ้งเผานะฮะ
ครับผม
ขอนำเสนอเป็นกุ้งแม่น้ำไซส์ใหญ่นะครับ กุ้งเผาทั่วไปแต่ทานกับน้ำจิ้มสองเกลอนะครับ
ครับ
เกลอแรกก็จะเป็นรสแซ่บกลางๆไม่เผ็ดมากนะครับเกลอที่สองสีเขียวๆเนี่ยจะรสแซ่บจี๊ดจ๊าดเลยนะครับ
ครับ
ต้มยำมันกุ้งมะพร้าวอ่อนนะครับเป็นเมนู
ครับ
signature ของเรา เราจะเอากุ้งมาเผา เราจะเอาเนื้อมะพร้าวมาปรุงรสเพื่อเอาความหวานของมะพร้าวมีความหอมให้น้ำซุปมันหอม
ขอชิมแป๊บนึงนะครับข้างในนี้มีมันกุ้งด้วยใช่ไหมครับผมแบบพอทานเข้าไปนี่มันกุ้งนี่แบบเยอะมากเลยนะตัวกุ้งเบลเลอร์เลยครับ
เชิญเลยครับ ใช่ครับครับ
เนื้อแน่นมากครับอเล็ก
ครับ
เมนูต่อไปครับ
เป็นขาหมูสูตรเยอรมันครับ เป็นสูตรของทางร้านครับ ขาหมูส่วนหน้าที่เราเอาไซส์ที่เราต้องการมาต้มตุ๋นใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงฮะตามสูตรน้ำสต๊อกของร้านนะครับ แล้วเรามาผึ่งให้แห้งถึงเอามาทอดด้วยน้ำมันเดือดๆร้อนๆฮะจะมีความกรอบนอกนุ่มในฮะและทานด้วยควบคู่กับน้ำจิ้มสี่สหายนะครับ เป็นน้ำจิ้มสองเกลอของซีฟู้ดตามด้วยน้ำซีอิ๊วหวานและมัสตาร์ดนะครับ ทอดอีกเมนูหนึ่งครับ
ได้ครับ
ปลากระพงทอดน้ำปลานะครับปลากระพงไซส์ใหญ่นะฮะแล้วก็ทานด้วยน้ำยำมะม่วงมีพวกหอมกระเทียมแล้วก็มะม่วงนะครับแล้วก็จะเป็นน้ำมะนาวน้ำปลาครับน้ำเชื่อมทานกับปลากระพงที่ทอดด้วยน้ำปลาปรุงรสครับจะเป็นรสชาติได้รสชาติที่กลมกล่อมครับ
เมื่อกี้พอทานไปนะครับอเล็กรู้สึกได้เลยว่ามันนัวในปากหมดเลยครับโหคือแบบถูกใจจริงๆอ่ะเนื้อปลาก็นุ่มเข้ากับน้ำจิ้มนี้ได้ดีเลยครับ
เป็นเมนู special ของร้านครับชื่อว่าตำมันกุ้ง special นะฮะ
ทำไมถึงเรียกว่า special ครับอะไรครับ
ก็มันมีหลายชาติหลายรสอยู่ในปรุงอยู่ในนี้นะครับเราจะมีส้มตำทานกับสปาเกตตี้ไส้กรอกเป็นแหนมเป็นเครื่องเคียงแถมยังมีแหนมมีหมูยอเด่นๆก็คือมีกุ้งสดด้วยครับทานกับส้มตำฮะทำให้เราได้รสชาติที่หลากหลายครับเราจึงได้ใช้ชื่อว่าตำมันกุ้ง
อ๋อ
special ฮะ
ที่อเล็กแนะนำตัวกุ้งอะครับกุ้งเผาอะผมอะยังไม่ได้ชิมเลย
ครับ ครับ
ตั้งใจแบบจะเก็บไว้เป็น finale แบบต้องฟินอะ
โอเคครับเชิญครับเชิญเลยครับ
นะผมขอก่อนนะครับ โดยเฉพาะมันกุ้งเลยอเล็ก โอ้ยมันสะใจจริงอะไรครับ
ครับครับ
นะ
ความมีความหอมมันของมันนะฮะกุ้งครับ
นะครับ ใช่ครับ นะครับข้างหนึ่งต้องเป็นอันนี้อีกข้างหนึ่งต้องเป็นอันนี้ครับ
อ่าลองทานดูนะทั้งสองรสเนี่ยฮะน้ำจิ้มสองเกลอครับ
<laughs> งั้นผมว่าลงตัวเลยนะเคี้ยวไปแล้วรู้สึกเด้งมากเลยครับอะไรครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับกุ้งนี่ตัวใหญ่จริงๆครับอะไรครับฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ
ร้านเรานะฮะตั้งอยู่ที่ซอยประดิษฐ์มนุษยธรรมยี่สิบห้าถนนเลียบด่วนรามอินทรานะฮะก็อย่างที่คุณทอมมี่ได้ทานเมนู
ครับ
finale ของคุณคือกุ้งเผานะครับทางร้านได้จัดโปรโมชั่นในราคาที่คุณถูกใจขอเชิญคุณมาลองทานดูครับ
ห้ามพลาดครับและนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตามหน้าจอนี้นะครับเพื่อมาที่ร้านนี้ได้นะครับขอขอบคุณอเล็กมากๆนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ทั้งหมดครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในรายการถนนยานยนต์ Fifth Avenue ครับท่านที่พลาดรับชมช่วงไหนของรายการนะครับไปรับชมย้อนหลังกันได้ที่ YouTube Channel AutoMotorThailand หรือเว็บไซต์ AutoWorldthailand และ Facebook Fanpage AutoWorldthailand ครับกลับมาพบกันใหม่ครับวันเสาร์หน้า สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสี่จุดสามศูนย์ น กับรายการถนนยานยนต์ Fifth Avenue ครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ